สวัสดีครับพี่น้องเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพระพรยามเช้าซึ่งเป็นรายการที่จะช่วยให้เราได้ใช้เวลากับพระเจ้าได้ฟังเสียงของพระเจ้าในทุกๆเช้าวันใหม่ สำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเรานะครับแล้วก็ในเช้าวันนี้นะครับผมอยากจะนำพี่น้องมาเฝ้าเดี่ยวในพระธรรมโยชูวาบทที่ 23 ข้อที่ 14-16 ในหัวข้อจงเชื่อฟังพระเจ้าดีกว่าทำตามใจตนเอง
นี่แน่ข้าพเจ้ากำลังจะตายแล้ว พวกท่านได้ทราบในจิตในใจของท่านแล้ว ว่าไม่มีสิ่งดีสักสิ่งเดียวที่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน สัญญาเกี่ยวกับท่านแล้วล้มเหลวไปสำเร็จหมดทุกอย่าง ไม่มีสักอย่างเดียวที่ล้มเหลว สิ่งดีทุกอย่างซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านสัญญาเกี่ยวกับท่าน ได้สำเร็จเพื่อท่านอย่างไร พระยาเวห์ก็จะทรงนำสิ่งที่ร้ายมาถึงท่าน จนกว่าพระองค์จะทรงทำลายท่านเสียจากแผ่นดินอันดีนี้ ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านเช่นเดียวกัน ถ้าท่านทั้งหลายทำผิดพันธสัญญาแห่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซึ่งพระองค์ทรงบัญชาท่านไว้ และไปปรนนิบัติพระอื่น และกราบลงนมัสการพระเหล่านั้น แล้วพระพิโรธของพระยาเวห์จะพุ่งขึ้นต่อท่าน แล้วท่านจะพินาศไปอย่างรวดเร็วจากแผ่นดินที่ดี ซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านได้ประทานแก่ท่าน
จากพระธรรมตอนนี้ที่เราได้อ่านด้วยกันไปแล้วนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องมาจากบริบทก่อนหน้านี้นะครับซึ่งในบริบทก่อนหน้านี้นั้นนะครับโยชูวาได้กำชับคนอิสราเอลทุกคนให้ยึดมั่นในพระเจ้าโดยการที่พวกเขาจะต้องทำทั้ง3อย่างนี้ด้วยกันนั่นก็คืออย่างแรกนะครับต้องรักษาธรรมบัญญัติและทำตามทุกถ้อยคำที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์อย่างเข้มงวดโดยที่ไม่หันไปทางซ้ายมือหรือหันไปทางขวามือนะครับหรือ การออกนอกเส้นทางของพระเจ้านะครับแล้วก็อย่างที่2นะครับต้องไม่นมัสการพระอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าอย่างที่3ครับต้องไม่แต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้านะครับซึ่งในบทเฝ้าเดี่ยวในเช้านี้นะครับโยชูวาได้กำชับและเน้นย้ำพวกคนอิสราเอลต่ออีกว่าให้พวกเขาเชื่อฟังพระเจ้า และอย่าลืมสิ่งดีๆที่พระเจ้าได้ทรงทำให้กับพวกเขาซึ่งพระองค์ได้ทรงกระทำตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้นั้นจนสำเร็จทุกอย่างไม่มีสักสิ่งเดียวที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แล้วนั้นจะล้มเหลว นะครับโยชูวากำลังบอกพวกคนอิสราเอลให้เห็นว่า พระเจ้าทรงรักพวกเขามากแค่ไหน และพระองค์ทรงพยายามที่จะปกป้องพวกเขาให้พ้นจากความผิดบาปทุกอย่าง และพระองค์พร้อมที่จะประทานพระพรที่ยิ่งใหญ่ให้กับพวกเขา ตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับพวกเขาว่าพระองค์จะประทานให้กับพวกเขาเมื่อพวกเขาเชื่อฟังและ ทำตามในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงตรัสกับพวกเขาและเดินอยู่ในทางของพระองค์ เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาว่า จะให้กับชนชาติอิสราเอลนั้นเป็นจริงทุกประการ นั่นก็คืออย่างแรกนะครับพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะนำพวกเขาออกมาจากการเป็นทาสของอียิปต์ เมื่อเขาเป็นทุกข์และร้องขอให้พระเจ้าทรงช่วยพวกเขาพระเจ้าจึงใช้โมเสสนะครับช่วยปลดปล่อยพวกเขาให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสในอียิปต์ อย่างที่สองนะครับพระเจ้าทรงสัญญาว่าจะนำพวกเขาเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญา ตามที่พระองค์ได้ทรงเคยสัญญาไว้กับอับราฮัมอิสอัคและยาโคบ อย่างที่สามนะครับพระเจ้าทรงสัญญาไว้ว่าจะให้พวกเขาเข้ายึดครองดินแดนที่มีกำลังมากกว่าพวกเขาโดยที่พระเจ้าทรงเป็นผู้รบแทนพวกเขา และสุดท้ายพวกเขาก็ได้เข้ายึดครองจนถึงปัจจุบัน พี่น้องครับเราจะเห็นได้ว่าสิ่งใดที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้นั้นพระองค์ได้ทรงกระทำให้สำเร็จทุกประการ และไม่เพียงจบแค่เท่านี้เท่านั้นพระเจ้ายังเตือนกับชนชาติอิสราเอลโดยที่ให้โยชูวาได้พูดกับคนอิสราเอลต่ออีกว่า แต่ถ้าพวกเขาทำผิดสัญญาต่อพระเจ้าโดยที่ทอดทิ้งพระเจ้าและหันไปกราบไหว้นมัสการพระอื่นที่ไม่ใช่พระองค์พระพิโรธของพระองค์จะพุ่งขึ้นต่อพวกเขา และพระองค์จะทรงนำสิ่งร้ายมาถึงพวกเขาเช่นกัน พี่น้องครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อพระเจ้าทรงพูดอะไรไว้นะครับสิ่งนั้นก็จะเป็นจริงเสมอและเมื่อพระองค์ทรงสัญญาไว้ว่าถ้าเราเชื่อฟังและทำตามสิ่งที่พระองค์พูดกับเราพระองค์ก็จะประทานพระพรแก่เราอย่างมากมายจริงๆให้เราดูชนชาติอิสราเอลเป็นตัวอย่างนะครับว่าเราจะเห็นได้ว่าเมื่อชนชาติอิสราเอลเชื่อฟังพระเจ้าพระองค์ก็ประทานทุกอย่างที่พระองค์ได้ให้กับพวกเขาตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ว่าจะให้กับพวกเขาแต่เมื่อใดที่พวกเขาทำผิดต่อพระองค์และหันไปปฏิบัติและกราบไหว้พระอื่นพวกเขาก็จะถูกตีสอนจากพระองค์ด้วยความรักและด้วยความหวงแหนของพระเจ้า จนกว่าพวกเขาจะหันกลับมาหาพระองค์และเมื่อพวกเขาหันกลับมาหาพระองค์แล้วพระองค์ก็จะนำการตีสอนนั้นออกไปจากพวกเขา ดังที่ในพระธรรมเยเรมีบทที่3ข้อ12ถึง14พระเจ้าได้กล่าวกับเยเรมีไว้ว่าจงไปประกาศถ้อยคำเหล่านี้ทางทิศเหนือกล่าวว่าอิสราเอลผู้กลับสัตย์เอ๋ยกลับมาเถิดพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละเราจะไม่มองดูพวกเจ้าด้วยความโกรธเพราะเรามีความรักมั่นคงพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละเราจะไม่โกรธอยู่เป็นนิจเพียงแต่ยอมรับความผิดของเจ้าว่าเจ้าได้กบฏต่อพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าและเที่ยวเอาใจบรรดาพระอื่นที่ใต้ต้นไม้เขียวสดทุกต้นและพวกเจ้าไม่ได้ฟังเสียงของเราพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าลูกหลานที่กลับสัตว์เอ๋ยกลับมาเถิดเพราะเราเป็นนายเหนือพวกเจ้าเราจะรับพวกเจ้ามา เมืองละคนและตระกูลละสองคนและเราจะนำเจ้ามาถึงซิโยน พี่น้องครับเมื่อเราทำผิดบาปต่อพระองค์โดยการที่เรารักโลกนี้มากกว่ารักพระองค์ พระองค์ก็ยังไม่เคยทอดทิ้งเราพระองค์ยังทรงเฝ้ารอวันที่เราจะกลับใจจากบาปและหันกลับมาหาพระองค์นะครับพี่น้องและบางครั้งรูปเคารพหรือพระอื่นๆในปัจจุบันที่เรากำลังกราบไหว้ ที่เรากำลังนมัสการอยู่นั้น อาจจะไม่ใช่ศาสนาอื่นๆอีกต่อไป แต่อาจจะเป็นอาชีพการงานธุรกิจครอบครัวลูกๆการเรียนการศึกษา ละครทีวีซีรีส์ หรือแฟนและหรืออะไรก็ตามที่ทำให้ ท่านออกห่างจากการมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า ออกห่างจากการอ่านพระคัมภีร์ ออกห่างจากการอธิษฐานส่วนตัวในแต่ละวันกับพระเจ้า และขาดการประชุมนมัสการพระเจ้าร่วมกับพี่น้อง และให้สิ่งนั้นๆสำคัญกว่าพระเจ้า สิ่งนั้นแหละครับคือรูปเคารพที่พวกท่านกำลังปฏิบัติและกราบไหว้นมัสการอยู่ พี่น้องครับ ในเช้าวันนี้นะครับผม อยากให้เรามีโอกาสได้นั่งเงียบๆก่อนที่จะทำสิ่งอื่นใด และเรามีโอกาสได้ทบทวนชีวิตของเรา นะครับว่าในตลอดวันเวลาที่ผ่านมา เราได้ให้สิ่งใดบ้างไหม ที่สำคัญกว่าพระเจ้าหรือไม่ ถ้ามีขอให้เรา รีบอธิษฐาน สารภาพบาปและกลับใจ และหันกลับมาหาพระเจ้า เชื่อฟังและทำตามในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงพูดกับเรา เพื่อที่พระเจ้าจะประทานพระพรอย่างมากมายมาถึงพี่น้อง เป็นพระพรที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรา แต่เนื่องด้วยเหตุการณ์ที่ผ่านมา เราได้ทำผิดต่อพระเจ้าเราได้นำใจของเรานั้นไปรักโลกนี้มากกว่ารักพระเจ้าแต่พระเจ้าก็ยังเตรียมพร้อมที่จะนำพระพรนี้ไว้สำหรับพี่น้อง ขอเพียงแค่พี่น้องหันกลับจากโลกนี้มาสู่พระเจ้าและมีจิตใจที่ซื่อตรงต่อพระเจ้าเชื่อฟังและทำตามในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ ในพระคัมภีร์ และ พระสัญญาของพระเจ้า พระพรของพระเจ้า จะมาถึงพี่น้องอย่างมากมาย แน่นอนเอเมนไหมครับพี่น้องเอเมนนะครับอยากให้เวลานี้เรามีโอกาสได้อธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าพระบิดาลูกสรรเสริญพระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ที่มาถึงพวกเราทั้งหลาย ข้าแต่พระเจ้าในตลอดวันเวลาที่ผ่านมาถ้ามีสิ่งใด ที่เราทำผิดบาปต่อพระองค์ เราไม่เชื่อฟังพระองค์ เราได้นำใจของเรานั้น รักโลกนี้มากกว่ารักพระองค์ เราได้ให้ สิ่งของทั้งสิ้นในโลกนี้สำคัญกว่าการที่ได้จะใช้เวลากับพระองค์อย่างจริงจัง ขอพระเจ้ายกโทษอภัยในความผิดบาปให้กับเรา และเช้านี้ขอทรงนำใจของเราเข้ามาหาพระองค์ ให้เรามีความผูกพันที่ดีกับพระองค์มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ เพื่อเราจะได้ทราบถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราและเพื่อเราจะได้รับพระพรอันยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้กับเรา ข้าแต่พระเจ้าเพื่อชีวิตของเราเองจะเป็นผู้ที่ได้รับพระพรและออกไปเป็นพระพรต่อไป ตามที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ข้าแต่พระเจ้าลูกสรรเสริญพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์ขอฝากพี่น้องทุกคนไว้กับพระองค์ด้วยในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรครับ